Meta เปิดตัวแว่นตา AR รุ่นใหม่ Oakley Meta Houston สเปคจะเป็นยังไง จะมีอะไรน่าสนใจถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ แว่นตา Oakley Meta Houston จะมีฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกับตัวแว่น Ray-Ban ที่ Meta ทำไปในครั้งก่อน แต่จะมีการอัปเกรดตรงที่สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดถึง สามเค เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนที่บันทึกได้ Full เอช ดี ครับ แว่นตาตัวนี้มาพร้อมกับไมโครโฟนถึง ห้า ตัวสำหรับการรองรับเสียงพูดและลำโพงบลูทูธในตัว ผู้ใช้งานสามารถสั่งการผ่านเสียง โดยไม่ต้องใช้ท่าทางมือ ผ่านผู้ช่วยอัจฉริยะ MetaAI ยกตัวอย่างนะครับ สั่งให้บันทึกวิดีโอ เล่นเพลง โทรออก ส่งข้อความถึงรายชื่อผู้ติดต่อ รวมไปถึงคำถามทั่วๆไปเราก็สามารถถามได้นะครับ Meta ระบุว่าแว่นตารุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน แปด ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าตัว Ray-Ban ตัวก่อนนะครับประมาณ สอง เท่า นอกจากนี้ก็ยังมีคุณสมบัติในการกันน้ำที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ สามารถกันการกระเซ็นของน้ำได้ ผู้ใช้งานยังสามารถจัดการการตั้งค่า รูปภาพแล้วก็วิดีโอทั้งหมดนะครับผ่านตัวแอปที่ชื่อว่า MetaAI มีให้ใช้งานทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยครับ Oakley Meta Houston จะวางจำหน่ายใน สี่ สีนะครับ ได้แก่ Warm Gray Black Brown Smoke แล้วก็สี Clear หรือว่าสีใสครับ จะมีเลนส์ให้เลือกเปลี่ยนทั้งหมด ห้า แบบด้วยนะครับ รองรับการเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตาได้ทุกรุ่นด้วย ในเรื่องของการสั่งซื้อจะเริ่มให้พรีออเดอร์รุ่น Limited ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยจะมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะตามมานะครับ จะมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และแน่นอนครับว่ายังไม่มีข้อมูลการวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ หากมีความคืบหน้าอะไรผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ